สวัสดีครับ ผมณรงค์ศักดิ์โพธิ์มณีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมานะครับว่าอยากจะหาไอเดียนะครับในการทำช่อง TikTok นะฮะทำยังไง วันนี้คุณหนุ่มก็มาแบ่งปันนะครับ นะครับอันดับแรกนะครับเราจะไปดูไอเดียนะมาสร้าง TikTok เป็นสินค้าของเราครับไปที่4ขีดด้านบนครับคลิกเข้าไป แล้วก็ไปชุด ธุรกิจครับคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่คำว่าศูนย์กลางความสร้างสรรค์สำหรับธุรกิจครับคลิกเข้าไป อันนี้ทำจากมือถือนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ เราก็สามารถมาดูในนี้ได้เลยที่เป็นกระแส นะครับเข้าไปดูไอเดียได้เลย เห็นไหม ดูเพิ่มเติมนะครับก็คลิกเข้าไปเลยดูเพิ่มเติม น่าสนใจธุรกิจก็คลิกเข้าไปครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยพวกโอ้โหคนดูเยอะนะครับนี่ของ Shopee นะครับลองเข้าไปดูได้เลย อันไหนเป็นไอเดียนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้ นะครับนำมาปรับดัดแปลงมือของเราถ้าใครขายเกี่ยวกับสินค้านะครับใน1สัปดาห์เห็นไหม ก็ ลองเข้าไปดู นะครับ เข้าไปดู อันไหนที่มีการคลิกเยอะๆครับ เนี่ยอันนี้เราก็มาดูข้างบนก็ได้เนี่ยเห็นไหมที่ กำลังเป็นกระแสธุรกิจเห็นไหม นี่ก็จะมีโชว์นะครับ เราไปดูได้เลยครับ แต่ส่วนใหญ่จะรีวิวสินค้า นะครับดูได้เลยไอเดียนะครับพวกนี้ เห็นไหมฮะ หรือเป็น น่าสนใจ ครับเกี่ยวกับธุรกิจ นะครับ หรือเป็นกำลังกระแสชุมชนนะครับได้หมด นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยตัวอย่างมีให้ดูเยอะเลยครับลองนำมาปรับใช้ของเราดู นี่ก็เกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับปูไปดูได้นะ เผื่อเป็นไอเดียนะครับ หรือ จะเข้าไปดูที่ ในคอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์ดูได้นะครับใน TikTok มาหน้า TikTok ในคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆก็ไปที่รูปภาพตัวเองใช่ไหม แล้วก็ไปที่ ธุรกิจ ในคอมพิวเตอร์ก็จะมี ละเอียดหน่อยเห็นไหมครับมาแล้ว เราสามารถเลือกระยะเวลาวิดีโอของ สินค้าอื่นๆนะครับเราไปที่ไหนครับลงมาข้างล่าง ความสร้างสรรค์เห็นไหมครับคลิกเข้าไป เนี่ยครับเห็นไหมธุรกิจ เนี่ยเราสามารถดูได้30วัน15วัน7วัน1วันนะครับวิดีโอเนี่ย1วันมีอะไรมั่ง ครับดูได้เลยเอาไปเป็นไอเดีย สังเกตดูนะครับ คนดูเยอะๆนะครับเราก็ลองไปดูแล้วก็เอามาเป็นไอเดียดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเกี่ยวกับสินค้า เกี่ยวกับขนมนะไปดูได้เลย นะครับเนี่ยอันนี้1วันนี้ถ้าไปชุมชนนะครับก็คลิกเข้าไป ดูได้นะครับเห็นไหมช่วงนี้คนสนใจเรื่องอะไรนะครับ มีการเต้น นะครับดูได้เลยเนี่ย7วัน15วัน30วันนะครับ ดูได้เลยนะครับเผื่อเป็นไอเดีย ครับ เนี่ยรายการก็จะมีแยกไป เห็นไหมครับ ดูเลยครับเนี่ย มีดูทั้งหมดกี่คน แชร์เท่าไหร่นะครับ ก็เผื่อเป็นไอเดียนะครับในการ ทำวิดีโอ TikTok นะครับแล้วก็ฝากติดตาม TikTok ของผมด้วยนะครับ คุณหนุ่มสอนออนไลน์นะครับ TikTok เข้าไปติดตามด้วยนะไปเป็นเพื่อนกันด้วยเนาะเผื่อมีอะไรนะครับคุณหนุ่ม ออนไลน์นะครับคุณหนุ่มสอนปั้นงานออนไลน์แล้วก็ฝาก Facebook นะครับฝาก Facebook เข้าไปด้วยนะครับติดตามนะครับ มีเนื้อหาบทความดีๆนะครับอะไรดีๆก็จะลงในนี้แล้วก็เพจนะครับ งานออนไลน์ทำงานผ่านเน็ตทำงานที่บ้านนะครับเข้าไปดูได้นะครับกดไปเป็นเพื่อนนะครับ Subscribe นะกดแชร์ได้ด้วยแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ เข้าไปดูนะครับก็จะมีวิดีโอเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับการตลาดการลงโฆษณาต่างๆนะครับก็ขอเข้าไปติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมณรงค์ศักดิ์โพธิ์มณีก็ไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ